หนูส่งให้ยายแค่ถุงเดียวนั่นแหละค่ะ
กี่เม็ดครับ กี่เม็ดครับ
100 เมตร
200 เม็ด
ทางลูกรังสุดซอยเลย
เอามาส่งแล้วเท่าไหร่ลูก
หนูส่งถุงเดียวค่ะ
ทางลูกรังอย่างเดียวเลยสุดซอย
ถุงเดียวค่ะ
ถุงเดียวถุงเดียวเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เป็นเงิน20,000ค่ะ
20,000
ค่ะ
เราทำงานอะไรตอนนี้
หนูไม่ได้ทำหนูช่วยยายทำเตียงผ้าใบค่ะ
ขายยาอย่างเดียว
ไม่หนูทำเตียงผ้าใบด้วย
ที่ไหนครับ
ที่หาดจอมเทียน
ผมต้องการยา
ไม่หนูให้ป้าเขาไปอะค่ะ
กระเป๋า
เดี๋ยวถามให้ไปยังถามที่ถาม
ให้ไปยัง
หนูให้ป้าเขาไปแล้วจริงๆหนูให้เขาไปจริงๆหนูยื่น
ที่ถามโทรศัพท์ผมไม่ได้โทรศัพท์มา
โอเคจะถามตรงนู้น
กล่องให้เขาอะ ก่อนหน้านี้ครั้งเดียวแล้วก็มีครั้งเนี้ยค่ะหนูไม่เคย
แล้วตัวใหญ่อ่ะ
มาส่งเขาเลยหนูไม่มีค่ะตัวใหญ่อะเขาเอาทำอยู่ที่อื่นหรือเปล่า
อันนั้นผมไม่ได้สนผมสนใจตัวเล็กที่คุณมาส่งนี่แหละ
หนูว่ามาส่งเขาครั้งที่สองเนี่ยแหละค่ะ
ที่บ้านเหลือเท่าไหร่
ที่บ้านหนูไม่มีแล้วหนูก็เอามาให้เขาเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าค้นบ้านคุณนะ
ค่ะ
ถ้ามีบอกก็ก่อน
ค่ะ
โดนอะไรโดนอะไรเนี่ย
น่าจะรถกระแทก
โดนกระแทก
ขายาวเลย ลึกเลย
ตอนนี้ชนไม่แก้เหรอ
ฮะ
ไป
ลงไปเลยอ่ะ
แกะ
ลึกๆแล้วก็ยาว เลือดมีทางเลือดอยู่ยาว
โอ้ยต้องลึกไว้
เปิด
ลึกไว้
ลึกไปก่อนดีกว่า
ลึกลึกโอ้ย
โอ้ย ไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
ไปก่อน
ไปขึ้นรถครับ
ปรับเลยกูซัดตุ้มวิ่งมึงหนีแล้วก็ไม่แตกอยู่แล้ว
นี่ ไปที่ เจ็บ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 หมดเลย เฮ้ยมันนั่งฝั่งไหนขับฝั่งไหน
ตรงนี้ได้เปล่าอย่างนี้ได้ครับ
เอารถเก่าไปขายแล้วหนูก็เปลี่ยนรถคันนี้มา
ยาในนี้เท่าไหร่ครับ ฮะ
200
อยู่ในรถนี่200ใช่ไหม อ่ะเปิดออกมา
200 มัดอ่ะ
200 เมตร
แกะดูดิ
แกะเลยน้อง อันนี้คือยาที่จะเอามาจำหน่ายให้ป้าเขาใช่ไหม
ให้ผมเห็นยังไงให้ผมเห็นนี่
ส่วนเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
กี่เม็ดครับ
200ค่ะ
200 นะ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ถือไว้ก่อนลูก
20,000ค่ะ
ผู้ต้องหาใช่ไหม ที่ชนผู้ต้องหาเมื่อกี้นะ
ใช่
เอารถเราลากเข้ามา
เจ้าที่เองเหรอ อะไร
เราจับดีจำหน่ายยาเสพติดครับ
เก็บไว้สองที่มีอยู่สองจุด มีจุดเนี้ยน้อยมีจุดหนึ่งเยอะ
เดี๋ยว
เหลือเท่าไหร่ครับข้างใน
ให้คุณป้าเปิดก่อน
ขออนุญาตคุณต้องจริงใจก่อนคุณจะเอาอะไรต้องจริงใจกับพวกผมก่อน
อย่าเพิ่งชี้ก่อน
ไป
เปิดไฟ
เปิดไฟป้าเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อยขนาดดาวเปิดได้สองดวงเลย
เปิดแรงไป
ไหนอยู่ตรงไหนครับชี้
อยู่ไหน
เนี่ยข้างหลังนั้น มีกระปุกยาอยู่
วางแพมเพิร์สไว้เหรอ
ไม่ใช่หนูใช้
กระปุกยาสีเขียวเนี่ยเหรอ
เนี่ย
กระปุกสีเขียวเหรอยาที่เราเหรอเอา
มาชี้
เอ็มไม่ชี้
ป้ารู้บ้างไหมเนี่ย
ในนี่เหรอ เท่าไหร่
หนูไม่รู้เรื่อง
เรื่องเลยเนาะ เด็ก
200เต็มนะ
ตี 5 บาทออกมาทะเล
นี่นะอยู่ไว้นะยายเนี่ยยาบ้า
หนูบอกหนูให้ที่เหลือที่นี่มันต้องมี
ไม่ต้องเทหรอก
อ๋อ
โอเค
ทำไมเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
ที่เหลืออีกเก็บไว้สองที่
มันอันนี้ลูกกรอ่ะ
อันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ไม่มีบ้านหนูไม่มี
เหลือเท่าไหร่ครับในนี้เหลือประมาณเท่าไหร่
คะ
เท่าไหร่ลูก
แค่3 ถุงแค่นั้นแหละ
โอเคเข้าไปคุยกันไป
บนบ้านเราไม่อยาก
นี่ไฟ
ป่าเชิญเลย
อยู่ไหนบอกก่อนเดี๋ยวก็บอกก่อนเบื้องต้น
ในครัว
มีดเยอะ
ในตู้เย็นเอ้ยนี่อะไรวะผู้ผิด
ไหน
พวกข้าวเปิดไปค่ะ
มา
คุณป้าเชิญนะครับคุณป้าครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาในกล้องนะป้าดูนะ
เดี๋ยวเปิดผมกลัวมีดมาก
เปิดมา
เดี๋ยวเราเลย
เนี่ยอยู่ข้างล่างค่ะเนี่ยถุง
ถุงขาวเลย
อะไรดูดิ
ทางนี้
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเปิดสิเฮ้ย
มีอีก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 มี
เป็นแพ็คเรื่อยอย่างเงี้ย
แพ็ครวมในถุงบนดินอ่ะ
แค่นี้
ไปดู
เดี๋ยวเพิ่งโอเค
อ๋อใส่ไว้ในถุงโอนตินอย่างนี้
จริง
โอ้ยแกะลองดูก่อน
ถือว่าเด็กมันชอบกินกัน
โอ้โหขันเนอะถ้ามันเราติดกลับไปได้ไงติดกาวอ่ะ
ขนาดนั้น
แล้วที่